แอะ เอ๊ะเอามาน้ำนี่ ก็บันดะก็สมก็บันดะนะเรื่องของ เจ้าเราเอง เออ เดี๋ยวไม่เอามา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะกับมุกดาชาแนลค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมแมงกุดจี่นะคะ เป็นอาหารชนิดหนึ่งเนาะของ
ตัวใหญ่
พื้นที่พื้นเพเนาะค่ะนะคะ สำหรับใครที่ไม่ทานก็ผ่านได้เลยจ้า
ๆเพื่อนเขาบอกว่าเนี่ย
ไปชมกันเลยค่ะ
ตึกเบอร์ มีก็ตึกตัวแดง
มันยังไม่ตายมันเดินอยู่เนี่ย แม่เรามาทำกระเป๋าเลย ปล่อยมันเดิน มันจะวางลูก มันจะทำอะไรหรือจะปากมัน ไปเรียก
น้อยน้อยปุ่นเยอะไปล้น
ไหน
ต้นไม้ก็ได้ นี่เรื่องชื่อเรื่องนี้ก็เกซี่ก็ใช่ทำยุบบ่อาจารย์
เกาะมือ
ไม่ได้หรอก
มันอยู่ในมือเหรอเนี่ยไอ้หนูอันหนึ่งได้ไหม
หยิบเอาเลยลูก
อันเล็ก
หยิบเอาเลยอะไรก็เอาเถอะ
ไม่กัดหนูป่ะ แม่
การล็อกมือคนนั้นไปกัดขี้ควายนู่น
แม่แม่
หนูจะเอา
โมจิแม่ Mochi หยิบแล้ว
อันนี้ แม่หยิบให้หนูหน่อย แม่
ตัวไหนตัวเล็กตัวใหญ่
ตัวเล็ก
เอาตัวเล็กนี่
อันนี้มา
หยิบเอา แม่
ยายเอ้ยไม่จี้ไม่จำแม่งหมด
เอาเล็กมัน
จี้ไม่จัวเลย
หนูไม่เห็นตัวเหมือนกัน
มาก็
ฮะ
เลี้ยงมัน เยอะตายแล้ว ยายตายแล้ว แต่แค่แหมตายพอดี นี่ตายแล้ว
โอ้ยแมงกุดจีจ้าแมงกุดจี อยู่ในกองขี้ควาย
มีก็ไง
โอ้ยหลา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 ย เป็นๆเลยจ้ะ
เดี๋ยวแต่มันทำไมเดี๋ยวมันไปเลยครู
งดดราม่าเนาะงดดราม่าเนาะ เป็นอาหารเนาะเพื่อนๆจ๋า เป็นอาหารแล้วแต่ พื้นที่เนาะแล้วแต่ภูมิภาค ใครกินก็กินใครไม่กินก็ไม่เป็นอะไรเนาะ ไม่ดราม่ามาม่าปลากระป๋องนะจ๊ะ
ตามเหมือนแม่สีม่วงนี่ป่าไหม
เห็นบ่เห็นบ่
โอเค มา ต้อง ยาวยิงยาวต้อง